สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่อง
ครับผม
DraKornMung แล้วก็อยู่กับนี่ครับโด่งนะฮะเจ้าของอิเล็กตัสนะครับชื่อว่ากัปตันนะฮะก็คือ EP ก่อนหน้านี้เราได้อัปเดตไปแล้วนะว่าลูกๆของเราเนี่ยทั้ง 5 ตัวเนี่ยมีอะไรบ้างมีสายพันธุ์ไหนบ้างแล้วก็ชื่ออะไรกันบ้างนะทุกคนนะแล้วก็วันนี้ก็คือกัปตันเนี่ยนะสามารถแบบ ที่สามารถที่จะบินได้แล้วก็จะมา first ที่นี่ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับตั้งแต่มา first ครั้งแรกเนี่ย
โหตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น คิดว่า first ได้แน่นอน
ได้ครับผม
บินกลับมาแน่นอนเนาะไว้ใจนะเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่ากัปตันเนี่ยนะจะบินกลับมาได้แบบดีขนาดไหนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปคอยติดตามนะแล้วก็กลับบินกลับมานะลูกนะกัปตันนะโอเคไหมครับโอเคไหมครับโอเคไหมครับวันนี้นะครับเราก็เอาแผ่นดินมาด้วยนะทุกคนแต่ว่าแผ่นดินเนี่ยยังไม่ได้มาเอามา
ครับ
first เนาะเพราะว่ายัง ฝึกกระพือปีกอยู่เลยยังบินไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าแผ่นดินเนี่ยจะมา first อีกทีวันไหนแล้วก็จะบินเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันเลยครับไป กัปตัน
Sorry ass DJ.
กัปตันลงแล้ว อุ้ย มองไม่เห็น กัปตันขอโทษลุงไม่ทันได้ดูลูก เกิดแผ่นดินนี่ยังเกิด แผ่นดินดูเอาไว้ลูก ดูเอาไว้แผ่นดิน จะได้บินกับเขาเนี่ยอร่อยไหมครับ กาเลตสัญชัย วันนี้เขาเอาอะไรมาให้กินนะลูกอะ กินของเขาใหญ่เลย ที่บ้านไม่มีกินนะเนาะ
พี่ไง เขาโกหกพี่เขาเพิร์ไปแล้ว
มาตินมาจีบแผ่นดินเหรอ มาตินเธอก็ตัวใหญ่นะเนี่ยใหญ่มาก
ไอเราก็ว่ามันไม่ได้แกะไปไหนนี่หว่ามันจะไปไหนได้วะ
สำหรับวันนี้ลาไปกับภาพบรรยากาศการบินอิสระของชมรมกลุ่มนกบินอิสระจังหวัดพิจิตรบินที่หลังบึงสีไฟสนามที่ 2 และอย่าลืมมากดติดตาม YouTube ช่อง DraKornMung อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ เฮ้ย ปันเก่งมาก
แต่ลงมืออยู่แล้ว
ลงทั้งโมเลยจ้ะ
กลางห่างไอ้นโมเลย ไม่ใช่มันชอบเล่นกับนก เห็นเวลาที่มันเล่นกับนก
<laughs>